ยังดูอยู่นะยังดูโชว์อยู่นะอย่าหยุดนะอย่าเพิ่งหยุด
Drop it.
ปวดสู้ไม่ได้
สวัปเปอร์กูโยนเกมซะ
ที่อยากใช้ของบ้างบ้าง
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน ไม้พี่ขวดยืนซ้อนตัวกับไม้ แล้วทำไมพี่ขวดตาย
อ้าวโทษหนูเหรอหนูยังเวอร์อยู่เลยแหม อันหนูจะเป็นคนที่ใจโฉดพ่อปนันบอกฆ่าคนในห้องนั้นน่ะนะ
เอ๊มุกไม้ปะเนี่ยมุกไม้ปะเนี่ยยืนทับศพมุกไม้ปะเนี่ย
เอางี้ถ้างั้นมีสามกรณีนะคือหนึ่งกรณีหนึ่งไม้ฆ่าเองกรณีที่สองพี่ขวดปาดไม้แล้วตายกรณีที่สามมีซูเปอร์
นี่คือพี่บอดเป็นปาดแล้วก็โหวตเลย
ที่ห้าคืออเล็กหายตัวไปปาดครับ
พี่ซื้อผมซื้อผมซื้อพี่จอนจริง พี่จอนผมได้ยินเสียงพี่จอนจริงผมเชื่อพี่จอนโหวตใครพี่
อเล็กอเล็กอเล็กหรือว่าเขาจะเป็นด้วยกันสองคนวะ
ผมก็ว่างั้นแหละ
ใครพี่
เอาผมนะแก๊กตรงไหนยิงตรงนั้น
ยิงไปยิงมาแก๊กก็อยู่ในท่อแก๊กอยู่ในท่อมายิงมามายิงมา
แก๊กเหรอได้
ตรงไหน
เล็ก
นั้น
ไอ้ไอ้แทนมันไม่เห็นเหรอวะไอ้แทนมันไม่เห็นเหรอ ไอ้แทนมันไม่เห็นเหรอ ไอ้แทนโอ้โหอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยเจริญพวง
ยังดูอยู่นะยังดูโชว์อยู่นะอย่าหยุดนะอย่าเพิ่งหยุด
ขอร้องอย่าหยุดโดด
แรกนะครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ผมบอกเลยผมบอกเลยพี่ลำตันฆ่าไม่ได้
ใช่แล้ว
พี่ลำตันพี่ลำตันอะไรฆ่าไม่ได้ที่เหลือเลย
ฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายแน่ๆแล้วฝั่งซ้ายอ่ะพี่พี่ไมค์ก็ด้วยนะ
ผมบอกเลยว่าผมกลัวเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นครับ
ไอ้ไอ้แรมไอ้แรมทานแรมทานแรมทานอยู่ข้างล่างผมใช่ไหม ผมดาวน์โหลดอยู่ไอ้แรมทานอยู่ข้างล่างผมตัวแรมทานไม่ขยับนะบอกไว้ก่อน
ช่วยด้วยท่านผู้ชมช่วยผมด้วย
ดูโชว์เพราะว่าอยู่ทางซ้ายผมว่าอยู่ทางขวา
ไม่ซ้ายแล้วกูขึ้นมาอัพโหลดแล้ว
คนซื้อตั๋วฝั่งขวามีแค่พี่ลำต้านมีบอร์ดทีมพีจริง
ใช่ พ่อบ้านอยู่ฝั่งซ้าย
ใช่ไงก็ผมดาวน์โหลดอยู่ผมเห็นชื่อแลมตัน
มีไม้ด้วยมีไม้ด้วยมีไม้ดูโชว์ด้วยมีไม้ดูโชว์ด้วย ไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวคือตอนอเล็กอ่ะ
เราอยู่สี่คนอ่ะ
ถอยขวาผมรู้เลยว่าพยายามจะฉีกมีต้องมีศพ
เดี๋ยวพี่แม่มันเริ่มเริ่มมันเริ่มมืดแล้วพี่
ขยับขวาก็ขยับขวาไปเรื่อย
โอเคเราสรุปเราสรุปให้ง่ายๆคือพี่จอนโดนท่อหนีบตาย
ๆ skip skip
โอ้โหกูตายขนาดนี้มึงเล่นได้แค่สคริปต์เลยเนี่ย
พ่อดีตายโอเค
พี่ผมไม่อยากเสียพี่จอน
เอา
ที่นั่งฝั่งขวาเต็มแล้วพี่
ปลอดภัยแลมตันพี่บอดทีมทีพี่บอดทีมทีแลมตันสามคนปลอดภัยครับ
โอเคเว็บหน้าเราตายกันเลย
อ่าใช่ครับสามคนเราตายเลย
เราต้องตายเว็บหน้าแหละ
อยากดูโชว์ อยากดูโชว์ให้มากเหรอเอออยากจะดูโชว์ให้มากเหรอ รอดิรอดิรอดิรอรอดิรอรอรอ ลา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 แกไป เฮ้ยสนิสเฮ้ย
สวย สวยมากเลย
อเล็กตายได้ไงอ่ะ
เอาเด็กไปตั้งตรงไหนวะเนี่ยไม่ไม่
แบรี่แทนสวยอะไรแบรี่แทน
พี่โจกับพี่แลมตันเป็นครับผม
ทำไมอ่ะ
ผมเป็นสนิทครับผม
เอ้าแล้วผมจะ report ศพไอทีมพีเพื่ออะไรวะเนี่ย
นี่
เอาแล้ว ฟังนะ มันมีห้าคนถ้าผมไม่ report ศพ จบแล้วมั้งแล้วไอแทนเป็น snitch ผมต้องเห็น
แต่วิ่งมาทางเดียวกันเลยนะเหมือนฆ่าไปแล้วก็
แน่ๆผมต้องเห็นนะครับว่าไอแทนเป็น snitch นะครับผมจะ report ศพทำไม
แทนไม่โหวตศพแทน
แทนโดนปิดประตูอยู่
ไม่รู้อะอ่ะกูยังไม่ได้ฆาตกรหรอกไอเวนแต่ว่า ฆาตกรคือเอ้า
ฆาตกรหลุด
งั้นฆาตกรหลุดนะจะโหวตใครอะ
ถ้าเอาตามจริงๆนะเว็บเมื่อกี้พ่อบ้าน
กู skip แล้ว
พ่อบ้านดาวน์โหลดอยู่พ่อบ้านเห็นลำตันได้ไงไฟมันดับอยู่พี่
เออผมงงเลยว่าพี่พี่เห็นผมได้ไงวะ
ก็กูเป็นกับมึงอะกูก็เห็นที่หาย
บ้าเอ้ย
หายตัว
ภาพบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย